สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ ค่ำคืนแห่งบอลยุโรปผ่านไปแล้วนะครับสำหรับลิเวอร์พูลอาจจะเป็นถ้วยเล็กนะครับ แต่การจัดตัวและการเล่นการความหวังนะความหวังของ เราเดอะค็อปแล้วก็ นักเตะไม่เล็กตามนะครับ เพราะว่า ความพิเศษในฤดูกาลนี้ก็คือเนาะ ต้องส่งเจอร์เก้นคล็อปนะครับอำลาทีมลิเวอร์พูลของเราจากการเป็นผู้จัดการทีมเพราะฉะนั้น ไม่รู้ละถ้วยไหนเนี่ย เอาหมดนะครับ บอกเลยว่าเอาหมด เมื่อคืน ไม่ได้ดูนะครับตื่นมาดูไฮไลท์ เห็นผลก็ชื่นใจนะ5-1ชนะสปาร์ตาปราก สปาร์ตาปราก ทำไมผมต้องเน้นชื่อนี้เพราะว่าผมเรียกชื่อทีมที่เป็นคู่แข่งของลิเวอร์พูลผิดไปนะครับโอ้โหนี่เมื่อกี้อัดคลิปจบแล้วต้องอัดใหม่เลย อันนี้เอาความเปิ่นของตัวเองนะเขาเรียกว่ามือใหม่นะ เอามาเล่าให้ทุกท่านฟังเลยเรียกผิดนะครับเป็นสลาเวียปาร์ค เอา จำผิดสปาร์ตาปรากโอเคนะ ก็5-1นะครับ ไปเยือนนะครับแต่ยิงได้5-1เพราะฉะนั้นก็ กลับมาเล่นที่บ้าน ไม่น่ามีปัญหาแล้วครับเปลี่ยนตัว เด็กๆลงไปวิ่งเล่นได้เลยนะครับแมตช์หน้านะฮะ ถ้าไม่โดนยิง 4-0 ก็ยังเข้ารอบนะโอเคสำหรับเมื่อคืน ที่บอกว่าครอปเอานะ นักเตะลิเวอร์พูลเอานะ แฟนๆก็เลยต้องเอาด้วยนะครับเอาทุกถ้วยเพราะครอปแกจัดเต็มนะครับตัวผู้เล่นเนี่ยอย่างที่ผมคาดการไปตอนแรกเนี่ยว่าจะ เปลี่ยนตัวพวกดาวรุ่งเนี่ยอย่างบ๊อบบี้คลาร์กหรือแมคคอนเนลเนี่ยไปช่วยเสริมในการเล่นนะครับ ไม่ครับ ครอปแกจัดตัวแบบ เอาที่จะ ดีที่สุดเกือบดีที่สุดลงไปนะครับ ก็คือประตูเคเลเฮอร์นะครับไม่มีใครเปลี่ยนแล้วนะครับช่วงนี้นะครับ แผง back four เป็นโจโกเมสนะแบ็คขวาโคนาเต้เซนเตอร์คอนซ่าเซนเตอร์แล้วก็แอนดรูโรเบอร์สันนะครับในฝั่งซ้ายแผงมิดฟิลด์จัดเต็มนะครับวาตารุเอนโด แม็กอลิสเตอร์ ฮาวิเอเลียตนะครับ ส่วนด้านหน้านี่ก็จัดเต็มเหมือนกันนะครับดีอาร์ตซ้ายนูนเยสกลางแล้วก็กักโปนะครับอยู่ทางขวาก็ ในซุ้มมานั่งสำรองยังมีซาร่าโซบอสไลนะครับ นั่งอยู่ก็ อย่างที่บอกคล็อปเอานะแต่ก็อีกมุมหนึ่งนะครับก็คาดว่าคล็อปแกก็คงเห็นแล้วแหละว่าสปาร์ตาปรากเนี่ยไม่ใช่ทีมที่มาเคี้ยวง่ายๆนะเพราะผลงานในลีกดีนะครับ23แมตช์นี่เพิ่ง แพ้เป็นแมตช์เดียวมั้งที่ผมดูสถิตินะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยประมาทไม่ได้นะครับ แล้วยิ่งไปเล่นในบ้านเขาด้วยนะครับ ฟอร์มการเล่นของสปาร์ตาปรากนะดูจากลูกเกมที่เล่นกับเราเนี่ยเล่นคล้ายๆเรานะครับก็คือ pressing สูงกดดันหนักทีเดียวนะครับเริ่มเกมมาเนี่ย โชคดีที่ลิเวอร์พูลเนี่ยมายิงนำได้ก่อนจากลูกโทษเนาะแม็กลิสเตอร์นะครับ ลูกนี้กองหลังเนี่ยรับบอลจากผู้รักษาประตูแล้วก็พลิกบอลมาจะเล่นต่อแม็กลิสเตอร์ไวครับเข้าไปตัดบอลได้กองหลังก็เลยต้องเตะตัดและไอ้ตรงที่ฟาวตรงนั้นมันอยู่ในกรอบเขตโทษพอดีก็ เป็นลูกจุดโทษไม่มีข้อกังขานะครับ แม็กลิสเตอร์ลุกขึ้นมาซัดตุ้มนะครับทำให้ลิเวอร์พูลนำไป1-0ก็แม็กก้ายิงลูกโทษใช้ได้นะครับลูกนี้ หลอกหน้าเท้านะเหมือนจะยิงไปอีกด้านนะครับแต่ว่า สุดท้ายเนี่ยยิงเบียดเสาเข้าอีกด้านหนึ่งนะครับก็อาจจะ ต่อไปอาจจะต้องมอบหน้าที่ในการยิงลูกโทษให้แม็กก้านะรองจากซาร่านะครับ หลังจากนั้นก็สปาร์ตาปรากเนี่ยมีโอกาสนะครับหลายครั้งเลยที่จะตีเสมอเป็น1-1นะครับทั้งจากหลุดมาด้านซ้ายแล้วก็ยิงนะครับ ติดเซฟของเคเลเฮอร์นะครับแต่บอลเนี่ยทะลักเกือบจะเข้าประตูและโจโกเมสมาเคลียร์ได้ทันนะครับหรืออีกหลายๆลูกอย่างลูกมงนะ บริเวณกรอบเขตโทษนะเคเลเฮอร์ก็บินเซฟไว้ได้นะครับแล้วก็มีอีกหลายๆลูกเลย ก็เคเลเฮอร์เนี่ย เท่าที่ดูนะผมดูจังหวะที่แกออกมา ปิดมุมแล้วก็ตัด เซฟลูกยิงของคู่ต่อสู้นะบริเวณมุมไม่ว่าจะซ้ายขวาเนี่ยแกออกมาเร็วนะครับแล้วก็ ทำตัวใหญ่นะปิดมุมค่อนข้างดีจังหวะที่ออกมา ก็ดีนะครับเลยทำให้เซฟประตูไปได้หลายลูกเหมือนกันนะครับอย่างที่เห็นหลายๆแมตช์เลยที่แกแข่งขันมานะก็ อย่างที่ผมบอกอะสปาร์ตาปรากแกจะใช้เกม สวนกลับที่รวดเร็วนะครับเล่นบอลหลังลายของกองหลังลิเวอร์พูลแล้วก็ใช้ตัวปีกทั้งคู่หรือกองหน้าเนี่ยตัวเร็วๆเนี่ยชาร์จเข้าหาบอลแล้วเอาไปทำประตูเอาไปลุ้นทำประตู นะครับเพราะว่าลิเวอร์พูลนะครับ แมตช์นี้นะครับเล่นในรูปแบบที่ใช้ high line นะครับตัวเซนเตอร์แบ็กเนี่ยยืนประมาณกลางสนามได้เลยนะครับ เพราะฉะนั้นคู่ต่อสู้เขาอ่านมาแล้วครับเขาก็จะใช้การ ถ้าตัดบอลได้ก็จะใช้ ทำบอลไวนะครับก็คือเตะนะครับไปเล่นแนวหลัง ของเซนเตอร์แบ็กของเราแล้วก็ใช้ตัวผู้เล่นความเร็วเนี่ยวิ่งเข้าหาบอลนะครับก็ เป็นผลหลายครั้งนะครับหนึ่งเลยก็เพราะแบ็กซ้ายอย่างแอนดรูโรเบอร์สันเนี่ย ที่กลับมาจากอาการบาดเจ็บก็ความเร็วไม่เท่าเดิมนะครับแล้วก็ความฟิต ความแข็งแกร่งในการสกัดบอลก็ยังไม่กลับมาเหมือนเดิมนะครับ โจโกเมสอยู่แบ็คขวานี่ไม่ต้องพูดถึงนะครับเพราะแกก็ไม่ใช่สาย sprint อยู่แล้วนะครับถ้าเป็นจังหวะบอลที่เบียดแย่งหรือลูกจังหวะตัดบอลบางบอลเนี่ยแกทำได้นะครับแต่ถ้าเกิด โดนตัดหลังบ่อยๆแล้วก็เจอกับผู้เล่นที่มีความเร็วก็เอาไม่ทันเหมือนกันนะครับอันนี้ก็จะเห็นเป็นผมว่ามันเป็นจุดอ่อนในเกมนี้เลยนะครับหลังจากนั้นนะครับลิเวอร์พูลเนี่ย หลังจากรอดพ้นจากการเสียประตูตีเสมอเนี่ยก็มาได้ดาร์วินนูนเยสนะครับยิง ลูก2ลูก3เลยสวยทั้ง2ลูกเลยนะครับลูกนี้ลูกที่2เนี่ยดาร์วินนูนเยสนะครับลากตัดมานะครับจากกรอบเขตโทษด้านซ้ายนะครับซัดขวาบริเวณกลางประตูเนี่ย ตอนแรกเนี่ย นึกว่ามันฉลับนะครับแต่พอไปดูภาพช้าจากหลายๆมุมไม่ฉลับนะครับลูกนี้มันเหมือนเป็นลูกไดชูตเลยนะครับถ้าใครเคยดูซึบาสะนะ มันบอลเนี่ยมันปกติ ส่วนมากถ้ายิงทางขวาก็จะเป็น side โป้งเนาะ side โค้งเนี่ยที่จะเข้าประตูนะครับผู้รักษาประตูเขาก็จะอ่านว่ามันจะ side เข้าไปทางด้านไกลเพราะว่าเลี้ยงตัดเข้ามาเนี่ยยิงมุมไกลสามเหลี่ยมเนี่ยมันจะง่าย มันจะเป็นมุมที่บังคับให้ยิงง่ายกว่าแต่ลูกนี้นะครับดาวิดนูนเยสยิงเข้ามาเนี่ย มันเกือบตรงกลางผู้รักษาประตูเลยนะครับ ผู้รักษาประตูบินจะไปปัดแต่ลูกเนี่ยมันไม่ไซด์โป้งไปทางนั้นนี่ครับมันมุดนะครับมาอีกด้านหนึ่งเพราะมันส่ายและมันนิ่งมากนะครับเสียบคานไปลูกนี้ผู้รักษาประตูเหวอเลยครับเพราะว่ากะจังหวะบอลพลาดนะครับก็เป็นลูกสุดสวยของนูนเยสนะครับและส่วนอีกลูกหนึ่ง ลูกที่3เนี่ย ก็สุดสวยเหมือนกันลูกนี้แม็กอลิสเตอร์ ตัดบอลจากกลางสนามและโยนมาให้นูนเยสนะครับทางกรอบเขตโทษด้านขวาลูกนูนเยสวิ่งตามบอลแซงกองหลังนะครับจับจังหวะในบอลตกพื้นครั้งที่1หรือครั้งที่2นะครับซัดวอลเล่เข้าไปนะครับเสียบเสาไกลเลยนะครับลูกนี้ผู้รักษาประตูหมดสิทธิ์แล้วก็ยิงได้เฉียบขาดเฉียบคม หมดจดมากนะครับทั้งทิศทางน้ำหนักนะครับลูกนี้ มันบ่งบอกอะไรได้หลายๆอย่างเนี่ยนะมันบ่งบอกถึงความมั่นใจของคนที่ยิงอย่างนูนเยสนะ ก็แสดงว่าตอนนี้นะครับกำลังใจนูนเยสเนี่ยเต็มที่เลยนะครับหลังจากเป็นพระเอกมาหลายๆแมตช์นะก็ ยิงติดต่อกันมา หลายแมตช์เลยทีเดียวนะครับจาก9แมตช์นี้ยิงไป7ประตูแล้วมั้งแล้วก็ประตูรวมทั้งหมดนะครับฤดูกาลนี้ยิงไป16ประตูนะครับแล้วก็แอสซิสต์อีกประมาณ10หรือ11เนี่ยแหละก็มีส่วนร่วมกับประตูเยอะทีเดียวนะครับแล้วก็คาดว่าถ้า ยังรักษาฟอร์มอย่างเงี้ยจบฤดูกาลนี้ยิงเกิน20แน่นอนนะครับก็มันจะเป็นพลังนะส่งพลังใจส่งให้มัน รักษาฟอร์มอย่างเงี้ยไปได้เรื่อยๆนะครับแล้วก็ มันจะผลักดันให้นูนเยสเนี่ยกลายเป็นกองหน้าที่สมบูรณ์แบบนะครับสำหรับทีมเราเพราะ ตอนแกมาแรกๆเนี่ยแกมีหมดทุกอย่างนะครับการวิ่งหาช่องที่ดีการ ความคล่องแคล่วว่องไวนะครับลูกขยันลูกบู๊นะครับการหาจังหวะจบสกอร์ขาดอย่างเดียวคือไม่เฉียบคมนะครับแต่ตอนนี้ความเฉียบคมเริ่มมาแล้วครับตีนเริ่มเป็นมีดโกนแล้วนะครับตอนนี้ก็ขอให้รักษาความคมอย่างนี้ไว้แล้วนะครับก็ จบครึ่งแรกนะลิเวอร์พูลนำไป3-0ครึ่งหลังคล็อปก็เปลี่ยนตัวนะครับคอนเนอร์แบดลี่ลงมาแทนโจโกเมสเจอรับน้องเลยครับแบดลี่นะครับลงมาปุ๊บ ทำเข้าประตูตัวเองเลยนะครับลูกนี้เป็นลูกผ่านมาจากกราบขวานะด้านขวานะผู้เล่นสปาร์ตาปาร์คนะปาดเข้ามาคอนเนอร์แบดลี่นะครับตัดหน้ากองหน้าคู่ต่อสู้เนี่ยถึงบอลและแต่บอลมันมาค่อนข้างแรงแล้วก็ไวนะครับจะใช้เท้าขวาเนี่ยเตะเพื่อเคลียร์ให้พ้นข้ามคานหรือออกหลังไป มันกระเด้งมาโดนประมาณหน้าแข้งพอดีนะครับเสียบสามเหลี่ยมเคเลเฮอร์หมดสิทธิ์เลยนะครับลูกนี้ก็ เคเลเฮอร์คงเซ็งนะครับเพราะว่าแกรักษา clean sheet มาหลายแมตช์แล้วนะ คู่ต่อสู้เนี่ยพยายามยิงยังไงนะครับก็กิน ลูกหมีของเราเนี่ยลำบากนะครับแต่พอมาเจอข้างเดียวกันนี่ลูกหมีหมดสิทธิ์เซฟเลยนะครับลูกนี้ <laughs> เคเลเฮอร์โอ้หันหน้าเข้าประตูนะครับไม่อยากจะมองหน้าคอนเนอร์แบดลี่เลยก็ แต่ก็โอเคครับแบดลี่ก็ถือว่าเป็นประสบการณ์เนาะ ลงมาปุ๊บทำเข้าประตูตัวเองปั๊บนะครับ มันทำให้โมเมนตัมเปลี่ยนมาทางสปาร์ตาปาร์คเหมือนกันนะครับเสียงเชียร์ดังขึ้นมานะครับก็แต่ไม่เป็นไรแบดลี่ก็สามารถควบคุมสตินะแล้วก็เล่นต่อไปได้นะครับ ก็สปาร์ตาปาร์คก็เลยได้กลับมาลุ้นในหลายๆลูกนะครับ แต่ก็ยังไม่เฉียบคมพอนะครับแล้วก็สุดท้ายนะมาเสียอีก2ลูกนะครับจากหลุยส์ดีอาร์ต นะครับแล้วก็ประตู 4-1 แล้วก็ประตูตอกฝาโลงก็นาทีที่ ประมาณ 90+3 นะครับจะหมดเวลาแล้วนะครับโดมินิกโซบอสไลและลูกนี้นะครับฮาวิเอเลียตเนี่ยตวัดเร็วนะครับจาก ประมาณเกือบกึ่งกลางสนาม นะครับตวัดเร็วด้วยเท้าซ้ายนะครับลูกนี้จริงๆเนี่ยมันไป มันน่าจะติดกองหลังแล้วล่ะไอ้กองหลังตัวสุดท้ายที่ยืนอยู่กลางสนามเนี่ยบอลก็เข้าทางเขาแล้วล่ะแต่ลูกนี้ไม่รู้เกิดอะไรขึ้นนะครับจับบอลพลาดนะครับ กะจังหวะบอลผิดนะครับบอลเลยมาถึงโดมินิกโซบอสไลน์นะครับโซโล่เดี่ยวเข้าไปตัดกลางประตูก็ยิงนะครับเสาแรกนะก็ผู้รักษาประตูก็คงคาดไม่ถึงเหมือนกันนึกว่าจะยิงเสาไกลนะลูกนี้ยิงมาเสาแรกติดขานิดหน่อยแต่ก็ยังน้ำหนักในทิศทางมันดีก็เข้าไปนะครับลูกนี้แอบขำเล็กๆนะครับก็แซวเล็กๆแล้วกันนะ โค้ชสปาร์ตาปาร์คนะฮะพอภาพ replay กลับมาจังหวะที่ฉายไปเห็น ผู้เล่นของสปาร์ตาปาร์คจับบอลพลาดนะครับโค้ชแกกุมหัวอย่างนี้เลยครับพลาดได้ยังไงโอ้โหแล้วก็ไม่แกคงไม่คิดว่ามันจะนำมาถึงการเสียประตูลูกที่5นะครับก็ถือว่าโชคดีไปแต่ก็ต้องให้เครดิตโซบอสไลน์ด้วยนะครับในการยิงลูกนี้ก็หมดเวลานะครับลิเวอร์พูลถล่มสปาร์ตาปรากไป5-1นะครับแย่ขาหนึ่งข้างเข้าไปเล่นรอบ8ทีมของยูโรปาลีกเรียบร้อยนะครับถ้าไม่มีอะไรผิดพลาดนะครับแมตช์หน้า เล่นในบ้านน่าจะรักษาสกอร์รักษาทรงการเล่นเข้ารอบไปไม่ยาก ทีนี้มาดูประเด็นสำคัญ หลังเกมแล้วกันนะครับที่ผมมองเห็นนะจากแมตช์นี้นะครับก็คือ หนึ่งเลยเนี่ยคล็อปแสดงให้เห็นแล้วนะครับว่า แก เน้นทุกแมตช์นะครับ หวังจะสร้างผลงานที่ดีที่สุดนะครับก่อนที่แกจะจากไปเพราะฉะนั้นการจัดตัวในวันนี้นะครับแกจัดเต็มไม่ประมาทเลยนะครับนี่ขนาดจัดเต็มนะยังโดนสปาร์ตาปาร์คบุกเป็นละลอกเลยนะครับก็ ต้องเอา ข้อเสียของแมตช์นี้ก็คือไอ้การเล่น high line นะครับแล้วก็ตามเกมของเกมรุกฝั่งคู่ต่อสู้เขาไม่ทันเนี่ยต้องไปปรับปรุงนะครับเพราะว่าลองนึกดูนะครับถ้าเปลี่ยนจากสปาร์ตาปาร์คเป็นแมนซิตี้และเป็นผู้เล่นอย่างฮาแลนด์ฟิลโฟเดนเควินเดอร์บอยเบนาโดซิลวาเงี้ยผมว่าจบนะครับถ้าหลุดไปอย่างเงี้ยนะครับน่าจะโดนไปหลายดอกแล้วนะครับก็หวังว่าจะไม่เกิดขึ้นนะครับสำหรับ วันอาทิตย์นี้นะครับอีกประเด็นนะครับดาร์วินนูนเยสนะครับสถาปนาเป็น the กองหน้า the เฉียบคมของลิเวอร์พูลเราแล้วนะครับตอนนี้นี่เป็นผู้เล่นที่เราจะขาดไปไม่ได้เลยนะครับสำหรับดาร์วินนูนเยสมาแรกๆนี่ก็ มีโอกาสยิงประตูเยอะนะครับตอนช่วงที่แก เล่นกับทีมเราใหม่ๆนะครับแต่ว่ายังขาดความเฉียบคมความเฉียบขาดแล้วก็ ความประณีตนะครับในการยิงเสี้ยววินาทีสุดท้ายเนี่ย มันก็เลยทำให้ชนเสาชนคาน หรือไม่ก็ยิงติดยิงออกไปเนี่ยอาจจะเพราะว่าความเกรงนะตอนแรกๆพอยิงไม่ได้เข้ายิงไม่เข้าไม่เข้าปุ๊บเกิดอาการเกรงแล้วก็เน้นจนเกินไปนะครับไม่เป็นธรรมชาติแต่ตอนนี้นะครับธรรมชาติสัญชาตญาณในการทำประตูของนูนเยสผมว่ากลับมาแล้วนะครับดูแกเล่นสบายใจขึ้นเล่นชิลๆเล่นตามสไตล์ที่แกเป็นนะครับแล้วก็ในการจบสกอร์เนี่ยจังหวะจบสกอร์เป็นธรรมชาติมากเลยนะครับ มัน เนียนตามันประณีตนะครับแล้วก็จังหวะ พอดิบพอดีพอเหมาะในหลายๆ ครั้งนะครับที่แกทำประตูอย่างลูกที่แกโหม่ง ให้เราชนะ Nottingham Forest นี่ก็เป็น จังหวะนาทีสุดท้ายอ่ะโอ้โห แกก็ทำได้นะครับมีสติมากพอในการกระโดดเบียดกับกองหลังแล้วก็โหม่งเข้าไปอย่างวันนี้ก็เหมือนกันนะครับเมื่อคืนนี้ยิงไป2ลูกก็เป็นลูกที่สวยงามทั้งคู่นะครับ จังหวะที่ฉีกหนีกองหลังแกก็ น่าจะอยู่ในหัวแกแล้วว่าจะทำยังไงกับลูกบอลให้มันเข้าไปตรงตะข่ายนะครับแล้วก็จบสกอร์ได้เฉียบขาดเพราะฉะนั้นก็ตอนนี้นะครับความหวังก็อยู่ที่นี่แหละครับดาร์วินนูนเยสกับโมฮัมเหม็ดซาลาห์นะครับในการทะลวงประตูคู่แข่งนะครับก็หวังว่าจะรักษาฟอร์มเฉียบขาดเฉียบคมอย่างเงี้ย ไปจนจบฤดูกาลนะครับดาร์วินนูนเยสนะอีกประเด็น ก็ไม่พ้นดาร์วินนูนเยสเหมือนกันคู่หูคู่ฮาคู่ใหม่แห่งแอนฟิลด์นะครับก็คือแม็กก้า กับนูนเยสนั่นเองนะครับหลังจากยิงแกก็ไปฉลอง ท่า ที่คิดกันมานะยิงประตูเสร็จก็เป็นท่าชนชาที่ นูนเยสแกชอบกินนะครับก็ไปทำท่าฉลองการดีใจกันทำประตูไปก็ จะเห็นหลายๆครั้งนะครับว่าแกมีปฏิสัมพันธ์กันระหว่างซ้อมมีการหยอกล้อกันก็เนื่องมาจากใช้ภาษาเดียวกันนะเป็นคนละตินอเมริกาเหมือนกันแล้วก็ฟอร์มในการเล่นในสนามเนี่ยมันก็ จูนกันติดขึ้นเรื่อยๆนะครับอเล็กซิสก็แอสซิสให้ดาวินเนี่ยยิงไปหลายลูกแล้วนะครับอย่างเมื่อคืนก็อีกหนึ่งลูกเพราะฉะนั้นนี่ก็ ดีครับขอให้แม็กลิสเตอร์เนี่ยหลังจากที่ปรับบทบาทนะมาเล่นใน เป็น number 8อะที่แกถนัดนะครับมีส่วนในเกมรุกเนี่ย ก็ แอสซิสไปหลายลูกแล้วก็หวังว่าจะจูนติดกับโมฮัมเหม็ดซาลาห์ด้วยนะครับก็จะได้ช่วยกันผลิตสกอร์กันเยอะๆนะ มาดูอีกประเด็นหนึ่งนะครับที่ผม จับได้ก็คือ ผู้เล่นสารพัดประโยชน์นะ ถ้าผู้เล่นสารพัดประโยชน์ที่เพื่อนๆนึกถึงของทีมเราเนี่ยใครครับแน่นอนนะครับคงจะมีคำตอบเดียวกันก็คือโจโกเมสนะครับเพราะว่า เล่นได้หลากหลายตำแหน่งนะครับในแนวรับเลยแบ็กซ้ายแบ็กขวาเซนเตอร์ ล่าสุดนี้เล่นถึงมิดฟิลด์ตัวรับเลย แล้วก็ ผลงานก็ ใช้ได้นะครับ ถือว่าไม่ขี้เหร่นะในแต่ละตำแหน่งได้รับบทบาทได้รับหน้าที่จากเจอร์เก้นคล็อปให้เล่นยังไงแกก็เล่นได้ นะครับ แต่เมื่อคืนมันมีอีกคนหนึ่งนะครับ ผมว่าเป็น number 2ได้เลยในการเป็นผู้เล่นสารพัดประโยชน์อ่ะเพื่อนๆนึกสิใคร ใช่แล้วครับฮาวิเอเลียตครับเมื่อคืนเล่นไป3ตำแหน่งครับ เป็นกองกลางฝั่งขวาเสร็จแล้วถูกไปเป็น หน้าขวาเสร็จแล้วไปเป็นหน้าซ้ายนะครับแล้วเมื่อคืนมี3แอสซิสต์เลยนะครับให้เพื่อนยิงประตูเพราะฉะนั้นนี่เป็นผู้เล่นดาวรุ่งจะว่างั้นก็ได้นะแต่แกขึ้นมาเล่นนานแล้วนะครับตั้งแต่อายุ 17-18 เนาะก็ พัฒนาฟอร์มดีขึ้นเรื่อยๆนะครับแล้วก็ดูแกเล่นก็รู้สึกมีการพัฒนาการที่ดีขึ้นเรื่อยๆทั้งในส่วนของการจ่ายบอลเข้าไปในแดนสำคัญให้เพื่อนทำประตูการครองบอลการไล่บอลนะครับและการมีความคิดสร้างสรรค์ในการทำเกมบุกก็ หวังว่าจะพัฒนาอย่างเงี้ยไปเรื่อยๆนะครับแล้วก็เป็นกำลังหลักของเราในอนาคตต่อไป นะครับ แล้วก็ อีกประเด็นก็คือโคดี้กักโป <laughs> ช่วงนี้น่าจะสูญเสียความมั่นใจไปเยอะนะครับยิงไม่ได้มาหลายแมตช์นะครับเมื่อคืนนะครับมีโอกาส ที่เห็นเหน่งๆใน2ครั้งนะครับลูกแรกนี่ แทงทะลุจากดาร์วินนูนเยสนะและเบียดไปคู่กองหลังนะครับ ปุ๊บ สามารถพลิกหลบหมุนหลบกองหลังมาได้แล้วนะครับได้ซัดขวาเนี่ยแต่ลูกนี้อาจจะรีบจะเหมือนนูนเยสตอนแรกๆอ่ะที่มีแรงกดดันแล้วก็รีบยิงไปหน่อยนะครับประตูล้มไปอีกฝั่งแล้วแต่ยังยิงไปติดขาผู้รักษาประตูเนาะก็ไม่เข้าอีกลูกก็หลุดไปทางขวาแล้วก็ใช้การจิ้มนะครับแต่ก็ไม่ผ่านมือผู้รักษาประตูก็ ไม่เป็นไรครับ การหาจังหวะการหา พื้นที่ในการยิงดีแล้วนะครับตอนนี้ก็ต้องเรียกความมั่นใจนะเพื่อนๆก็พยายามปั้นนะครับแต่ก็ ยังไม่ได้อยู่ในฟอร์มที่ดีเหมือนเคยนะกักโป ก็ มันเป็นจังหวะครับนะ ฟอร์มมันมีขึ้นมีลงช่วงนี้ก็ค่อยๆได้ step มานะครับจากต่ำเดี๋ยวค่อยๆดีขึ้นก็ไม่เป็นไรนะครับกักโปเป็นกำลังใจให้นะครับแล้วก็ประเด็นสุดท้ายที่จะพูดถึงก็คือเควินเกเลเฮอร์นะครับ ผู้รักษาประตูมือสองของเรา ตอนนี้นะครับผมว่าเราเนี่ย ต้องเปลี่ยนชื่อแกใหม่แล้วล่ะ นะครับ จะมาเรียกลูกหมีลูกหมีไม่ได้แล้วนะครับเพราะว่าอาริโซเบเกอร์เนี่ยเราเรียกว่าพ่อหมีเนาะ เป็นผู้รักษาประตูมือหนึ่งแต่เควินเกเลเฮอร์เนี่ยหลังจากได้รับโอกาสนะมาลงเล่นแทนอาริซงนะครับเนื่องจากได้รับบาดเจ็บไปเนี่ย แกโชว์ฟอร์ม super save ไปไม่รู้กี่ลูกแล้วนะครับ นี่ถ้าไม่โดนคอนเนอร์แบดลี่ยิงเนี่ย แบบนี้ก็ clean sheet อีกนะครับ จากที่เห็นเนี่ยในไฮไลท์เนี่ยเซฟไปผมว่าไม่ สำคัญไม่ 3-4 ลูกเลยนะครับ ถือว่ามันเป็นผู้รักษาประตูที่ นิ่งอ่ะ ไม่แสดงอาการตื่นตกใจนะครับเวลาเล่นดีเล่นพลาดนะครับหรือ ดูแกนิ่งนะครับแล้วก็มีสมาธิอยู่ตลอดเวลาแล้วก็ในการออกมาปิดมุมนะครับเวลาดวลเดี่ยวกับกองหน้าของคู่ต่อสู้เนี่ย ทำได้ดีมากนะครับ เห็นตัวแกบางๆอย่างนั้นนะครับแต่เวลาแกออกมาปิดมุมเนี่ยจังหวะที่แกออกมาเนี่ย ด้วยความเร็วแล้วมันจะพอเหมาะพอดีนะครับสามารถบังมุมให้คู่ต่อสู้เนี่ยยิงลำบาก และจังหวะสุดท้ายที่คู่ต่อสู้ยิงเนี่ยแกจะ ทำตัวให้มันใหญ่ขึ้นน่ะผมก็ว่าไม่รู้นะทำยังไงนะครับ มันดูเกะกะเกะกะนะครับสำหรับ กองหน้าของฝั่งตรงข้ามอ่ะที่จะยิงผ่านมือแกไม่เป็นไหลไม่เป็นแขนก็เป็นขาที่ มันอยู่ในมุมที่พอดีที่จะกันลูกยิงได้นะครับก็ ตอนนี้ผมว่า อย่าไปเรียกว่ามือหนึ่งมือสองเลย เรียกว่า เป็นมือหนึ่งทั้งคู่เลยอยู่ที่ว่าผู้จัดการทีมจะจัดให้เล่นตอนไหนนะครับอาริซงกลับมาเนี่ยก็ มีหนาวๆร้อนๆเหมือนกันนะถ้าเคเลเฮอร์ยังเล่นอยู่ในฟอร์มนี้นะครับก็ เปลี่ยนชื่อแกดีกว่าจากลูกหมีนะ ผมเรียกแกน้องหมีใหญ่ดีกว่าโอ้โหนะครับไม่เด็กแล้วครับไม่ใช่ลูกแล้วครับตอนนี้นะครับเป็นน้องของพี่ชายอาริซงเบเกอร์แล้วครับตอนนี้น้องหมีใหญ่ อย่าผันอย่าผวนนะครับคำน้องหมีใหญ่ นะก็ เป็นอะไรที่น่ารักน่ารักกันนะครับก่อนจบคลิปนะฮะต่อไปจะเรียกแกน้องหมีใหญ่เคเลเฮอร์นะครับก็หวังว่าจะรักษาฟอร์มอย่างเงี้ยไปเรื่อยๆนะครับ ไม่มีอะไรทรงก็ยังมีน้องหมีใหญ่ช่วยป้องกันประตูอยู่นะครับก็ หวังว่าจะรักษาฟอร์มอย่างเงี้ยไปเรื่อยๆนะครับช่วยทีมเราจนไปได้หลายๆแชมป์แล้วกันนะสำหรับฤดูกาลนี้นะเคเลเฮอร์ ก็ฝากไว้ประมาณเท่านี้แล้วกันนะครับสำหรับ มา รีวิวหลังเกมแล้วกันแต่ก็มา ช้าๆหน่อยนะครับดีกว่าไม่มาก็ฝากกดไลค์กด Subscribe ให้ช่องนี้ด้วยแล้วกันนะช่วงนี้ ยอดวิวยอด sub แผ่วๆไปนะครับก็ ไม่เป็นไรนะครับยังไงก็ขอบคุณมากสำหรับคนที่กดติดตามด้วยนะครับแล้วก็ท่านที่จะกดติดตามต่อไปก็ขอบคุณเช่นกันนะครับอยู่เป็นเพื่อนกันไปเรื่อยๆนะครับสำหรับ กองเชียร์หงแดง ซุ่มอยู่นานแล้วครับ วันนี้ก็เปิดเผยตัวมาแล้วนะ เพื่อนๆก็เปิดเผยตัวมาเจอกันมาพบกันมาคุยกันนะครับ ผ่านช่องนี้แล้วกันนะครับ มาแสดงความคิดเห็นร่วมกันได้นะครับ วันนี้ไปก่อนแล้วครับ นอนหลับอย่างมีความสุขแล้วกันนะครับ เดี๋ยวก็วันอาทิตย์นี้เราไป ลุ้นกัน ถ้าชนะแมตช์นี้นะรับรองแชมป์อยู่ในมือแน่นอนครับ สู้ๆครับทุกคนสู้ๆครับหงแดง